ดร.กฤษฎา จ่างใจมน CEO Nature Gift บรรยายพิเศษหัวข้อ รู้แจ้งอริยสัจสี่ ถวายแด่พระภิกษุสามเณรในโครงการอบรมพระนักเทศน์ธรรมเภรีย่ำกลองแห่งธรรมรุ่นที่ 1 ที่อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น 2 วัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดอบรมพระนักเทศน์ธรรมเภรีย่ำกลองแห่งธรรมรุ่นที่ 1 โดยมีดร.กฤษฎา จ่างใจมน CEO Nature Gift บรรยายพิเศษในหัวข้อ รู้แจ้งอริยสัจสี่ ถวายแด่พระภิกษุสามเณรในโครงการ และพระสงฆ์กว่า 80 รูป โดยมีพระศรีวชิราภรณ์ รองเจ้าคณะภาค 8 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวา ประธานดำเนินงานโครงการ พระวิสุทธิวราภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพธิดาราม ประธานอนุกรรมการโครงการร่วมในพิธี ทั้งนี้ดร.กฤษฎาได้ให้หลักสำคัญในเรื่องของอริยสัจสี่ไว้ด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง และถ่ายทอดออกมาอย่างกระชับเข้าใจง่าย ประกอบด้วย 1 เรียนรู้การใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเพื่อความสำเร็จ 2 เรียนรู้การทำงานของจิตใต้สำนึก ตัวบงการชีวิตเรา 3 เรียนรู้อวิชชาจากการทำงานของปฏิจจสมุปบาท 4 เรียนรู้วิธีกำจัดอวิชชาด้วยอริยสัจสี่ และ 5 สังโยชน์ 10 ตัวที่ขัดขวางการบรรลุธรรมของเรา โอกาสนี้พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุลี เจ้าอาวาสวัดยานนาวา ได้เมตตารับปัจจัยสนับสนุนจากเนเจอร์กิฟต์จำนวน 100,000 บาท พร้อมผลิตภัณฑ์กาแฟเนเจอร์กิฟต์ 1,600 ซอง